เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงค่ะ วันพฤหัสบดีนะคะ สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งเราจะเจอกันกับเรื่องราวการทำงานของสตงค่ะ และนันประภัสเฉลิมศิลป์หิรัญรายงานตัวนะคะ มาพร้อมกับคุณรัตตินุชรักธรรมค่ะ สวัสดีค่ะคุณรัตตินุชคะ
สวัสดีค่ะคุณนันประพันธ์และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับเดือนกันยายนนี้รู้สึกว่าจะเป็นเดือนของสตงเลยนะตั้งแต่วันเกิดของสตงแล้วก็มีงานประชุมใหญ่ด้วยซึ่งเป็นงานประชุมระดับนานาชาติถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนสำคัญของเราจริงๆค่ะ โดยที่สตงไทยนะคะ จะได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสมัชชาสมาชิก ASOSAI Assembly ครั้งที่ สิบห้า นะคะ ในระหว่างวันที่ หกถึงแปด กันยายนค่ะ และในการนี้นะคะ ท่านประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินของไทย ก็จะได้รับเกียรติให้เป็นประธาน ASOSAI อีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ของการตรวจเงินแผ่นดินไทยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ในวันที่ สิบแปด กันยายนนี้นะคะ ก็จะเป็นวันครบรอบสถาปนา หนึ่งร้อยหก ปีของสตงอีกด้วยค่ะ ในวันนี้ทางรายการรู้รักเงินแผ่นดินจึงได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ท่านประจักษ์บุญยัง มาพูดคุยกับเราถึงทุกเหตุการณ์สำคัญที่กำลังจะมาถึงดังกล่าวค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับคุณนันประภัสคุณรัตตินุชและก็ผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านครับ
ค่ะหลายๆครั้งที่เราเคยคุยกันนะคะว่าสตงเนี่ยนอกเหนือจะทำงานในเรื่องของการตรวจเงินแผ่นดินกับหน่วยงานที่เป็นองค์กรของภาครัฐแล้วก็ยังมีภาพของนานาชาติที่เรายังต้องดำเนินการอยู่ด้วยเหมือนกันก็คือการประชุม ASOSAI ค่ะแต่หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยฟังรายการสตงมาก่อนเพราะฉะนั้นแนะนำให้รู้จักกันสักนิดนึงค่ะท่านผู้ว่าคะว่า ASOSAI คืออะไร
ครับ ครับคำว่า ASOSAI นะครับถ้าดูจากคำหลังเลยนะก็คือ เอส เอ ไอ หรือ เอส ไอ เนี่ยคือจะเป็นคำที่เรียกองค์กรตรวจเงินแผ่นดินของทุกๆประเทศนะเมืองไทยเราเรียกว่าสตงใช่ไหมฮะในนานาชาติเนี่ยเขาจะเรียกว่า SAI หรือ SAI Thailand SAI Japan SAI China SAI นี่ย่อมาจาก Supreme Audit Institution ก็คือองค์กรตรวจเงินแผ่นดินสูงสุดของแต่ละประเทศนะครับข้างหน้าคือ ASOSAI นี่คือเป็นเรื่องของ Asian Organization นะครับก็คือองค์กรตรวจเงินแผ่นดินในเอเชียซึ่งได้มีการรวมตัวและก่อตั้งขึ้นนะครับ ASOSAI เนี่ยครับก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า หรือว่า ส องพันห้าร้อยยี่สิบสอง ต้องเรียนว่าการก่อตั้งเนี่ยสตงไทยก็มีบทบาทตั้งแต่เริ่มต้นเลยในการก่อตั้งมี สิบเอ็ด ประเทศซึ่งตอนนั้นท่านผู้อำนวยการทวีหนุนภักดีซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก็ได้มีส่วนร่วมกับการก่อตั้งด้วยนะมีการรวมกลุ่มของสตงในภูมิภาคเอเชียปัจจุบันเนี่ยมีสมาชิกทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด ประเทศนะครับก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะทำงานร่วมกันในระดับนานาชาติมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการตรวจสอบการพัฒนาบุคลากรขององค์กรนะฮะรวมถึงข้อมูลต่างๆนะที่จะเป็นจุดเชื่อมโยงการทำงานในภูมิภาคของเอเชียนะครับกิจกรรมหลักๆนะฮะในของ ASOSAI เนี่ยคือจะกำหนดทิศทางว่าในการพัฒนาองค์กรตรวจเงินแผ่นดินในทวีปเอเชียเนี่ยจะมีทิศทางเป็นอย่างไรบ้างมีมาตรฐานอย่างไรบ้างอันนี้ก็อยู่ภายใต้กรอบของ INTOSAI ซึ่ง INTOSAI ก็คือเป็นองค์กรตรวจเงินแผ่นดินระดับนานาชาติก็คือทั้งโลกเนี่ยนะครับว่ามีสตงทุกๆประเทศเป็นสมาชิกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานในเชิงบริหารและเชิงวิชาการในการที่จะประสานความร่วมมือต่างๆให้การทำงานมีมาตรฐานเป็นระดับสากลครับอันนี้คือ ASOSAI นะฮะในส่วนของอย่างที่ท่านพิธีกรได้แนะนำไปนะครับการเป็นสมาชิกของ ASOSAI ของเราเนี่ยนอกจากเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเป็นการเริ่มการก่อตั้งอย่างที่ผมได้นำเรียนไป เราก็ยังเคยเป็นประธานมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตอนนั้นท่านดอกเตอร์ปัญญาตันติยวรงค์เนี่ยครับเป็นประธาน ASOSAI ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองในฐานะที่จะเป็นประธานแต่ว่าในการเป็น governing board หรือคณะมนตรีเนี่ยเราเป็นมาหลายครั้งแล้วนะฮะแล้วก็ทำงานในระดับนี้มาโดยตลอดอันนี้ก็คือแนะนำให้รู้จักว่า
ค่ะ
ASOSAI เนี่ยเป็นองค์กรที่สำนักงานการตรวจแผ่นดินของทุกๆประเทศในภูมิภาคเอเชียเนี่ยได้รวมตัวกันเพื่อที่จะก่อตั้งให้มีองค์กรในการที่กำกับดูแลในการที่จะกำหนดทิศทางการทำงานของสตงในระดับภูมิภาคเอเชียครับผม
ค่ะ ท่านประจักษ์คะ การเป็นประธาน ASOSAI เนี่ยต้องทำอะไรมั่งอะคะ
ครับผม การที่จะเป็นประธาน ASOSAI เนี่ยต้องได้รับการคัดเลือกจากสมาชิกทั้งหมดนะครับซึ่งในการประชุมครั้งนี้ก็จะเป็นการคัดเลือกประเทศที่จะมาเป็นประธานต่อจากสตงไทยด้วยนะฮะก็ต้องมาเข้าสู่กระบวนการในการเสนอตัวเข้าเป็นประธานซึ่งประเทศที่มีความพร้อมด้านศักยภาพ
ค่ะ
มีความพร้อมในการที่จะเป็นผู้นำในสตงภูมิภาคเนี่ยก็จะเสนอตัวเข้ามาให้สมาชิกได้คัดเลือกให้เป็นประธานนะครับไม่ได้เรียงตามตัวอักษรไม่ได้เรียงมีลำดับนะครับแต่ว่าของเอเชียเนี่ยคือต้องมีการสมัครและคัดเลือกนะครับนี้ต้องทำหน้าที่ก็คือทั้งสำนักงานเนี่ยความเป็นประธานขององค์กรตรวจแผ่นดิน
ค่ะ
ASOSAI เนี่ยทางสำนักงานก็ต้องมีบทบาทในการดำเนินการ มันจะมีสองส่วนในการตัวประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินที่หรือว่าเป็นประธานของ ASOSAI เนี่ยก็ทำบทบาทในเรื่องของการเป็นประธานแต่ตัวสำนักงานทั้งองค์กรเนี่ยนะครับต้องช่วยกันทำงานเพื่อที่จะ ร่วมมือประสานความร่วมมือต่างๆเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมต่างๆประสานความร่วมมือต่างๆร่วมกับทางเลขาธิการของ ASOSAI เลขาธิการตอนนี้คือสตงประเทศจีนเพื่อที่จะกำหนดทิศทางถ้าจะมีข้อประเด็นอะไรที่เข้ามาให้ทางประเทศต่างๆได้มาหารือกันอย่างยกตัวอย่างเช่นตอนนี้สถานการณ์โควิดเกิดขึ้นมาเนี่ย การทำงานของสตงทั่วโลก
ค่ะ
มีปัญหาหมดนะครับ มันก็ต้องมีการปรับตัวทิศทางการปรับตัวจะทำยังไงภูมิภาคต่างๆสตงที่อยู่ภูมิภาคต่างๆก็จะมีองค์กรลักษณะอย่างนี้แหละครับที่จะมาประชุมร่วมกันหารือร่วมกันว่าแนวทางการทำงานต่อไปในอนาคตเนี่ยถ้าสถานการณ์โควิดมันยังไม่คลี่คลายลงหรือว่าเราต้องอยู่อย่างนี้ตลอดไปเนี่ยมันจะต้องทำยังไงบ้าง การทำงานอย่างเงี้ยนะแต่ละประเทศก็จะมีความคิดมีแนวทางซึ่งอาจจะมีความแตกต่างกันในเบื้องต้นแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเอามาแลกเปลี่ยนและกำหนดเป็นทิศทางในการที่จะทำงานต่อไปซึ่งในวาระอย่างเงี้ยก็จะอยู่ในการประชุมสมัชชาหรือ Assembly ในการประชุมครั้งนี้ด้วยอยู่ทุกๆครั้งที่ผ่านมาก็จะมีประเด็นอย่างเงี้ยก็เข้ามาหารือกันเพราะฉะนั้นในมาตรฐานการทำงานไม่ว่าสตง ประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นหรือสตงไทยหรือสตงประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียก็จะถือแนวทางนี้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานนะครับอันนี้ก็คือเป็นบทบาทหน้าที่ของทั้งท่านประธานที่ทำหน้าที่เป็นประธานในเรื่องของการดำเนินการแต่แล้วก็ตัวสำนักงานเองก็ต้องมีบทบาทในการประชุมในการประสานงานการค้นคว้าวิจัยหาความรู้ต่างๆเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนกันครับผม
ค่ะ แล้วประโยชน์ที่สตงไทยอะค่ะ เราจะได้รับจากการที่เราเป็นประธานด้วย เราเป็นเจ้าภาพด้วยนี่มันมีอะไรบ้างคะ
ในปกติแล้วการที่จะเสนอตัวก็เป็นประธานถ้ายังไม่มีสถานการณ์โควิดจะเป็นการประชุมใหญ่ประเทศต่างๆที่จะเสนอตัวมาเนื่องจากการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมนานาชาติอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคณะรัฐบาลหรือกระทรวงต่างประเทศสิ่งที่ประเทศจะได้รับก็คือการยอมรับจากประเทศสมาชิกไม่ว่าองค์กรใดๆก็ตามการที่ยอมรับได้ก็คือต้องมีผลงานต้องมีประสบการณ์ต้องมีความเชี่ยวชาญจนเป็นที่ไว้วางใจนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืมค่ะ
เราจะได้ประโยชน์ในฐานะที่เราเป็นผู้นำเรามีส่วนในการกำหนดทิศทางต่างๆในการทำงานถ้าเราต้องการให้ทิศทางการทำงานต่างๆเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเราก็จะมีส่วนในการที่จะกำหนดทิศทางในการดำเนินการฉะนั้นบุคลากรในองค์กรของเราเนี่ยจะได้ประโยชน์จากการทำงานในระดับนานาชาติได้ประโยชน์จากการแลกเปลี่ยนในทุกเวทีปกติแล้วถ้าเราไม่ได้เป็นประธานไม่ได้เป็นเจ้าภาพไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยเขาก็จะเชิญเข้าไปสัมมนาเข้าไปร่วมประชุมในบางกรณีแต่ในกรณีที่เราเป็นประธานเนี่ยไม่ว่าในกรณีใดๆ
อืม ค่ะ
นะครับเราก็เข้าไปอยู่ในทุกๆส่วนของการทำงานขององค์กรมีบทบาทในการที่จะกำหนดแผนกลยุทธ์ในการดำเนินการนะครับอันนี้ก็ถือว่าทั้งคนในองค์กรได้มีประสบการณ์ในการทำงานแล้วก็จะได้ประโยชน์จากการแลกเปลี่ยนต่างๆเอามาพัฒนาการทำงานของสตงไทยครับผม
ค่ะ
หัวใจของการประชุม ASOSAI นี่คืออะไรคะ
ในการประชุมของ ASOSAI เนี่ยมันจะมี การประชุมสำคัญสำคัญอยู่สามลักษณะก็คือ Governing Board Governing Board คือหมายประชุมคณะมนตรี คณะมนตรีถ้าเทียบง่ายๆก็คือคณะกรรมการบริหารสตงภูมิภาคเนี่ยสมมติ ASOSAI Governing Board ก็จะเป็นคณะกรรมการบริหาร ซึ่งสตงไทยจะเป็นประธานในในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีประเทศต่างๆที่เป็นสมาชิกและเลือกขึ้นมาเป็นคณะกรรมการ อันที่สองคือ Assembly Assembly นี่คือประชุมสมัชชา สมัชชาหมายถึงทุกๆประเทศนะครับที่เป็นสมาชิกจะมาประชุมร่วมกันมาหารือร่วมกันในประเด็นสำคัญสำคัญนะฮะแต่คณะกรรมการบริหารก็เป็นสมัชชาคือประชุมสมาชิกนะครับ อันที่สามก็คือเป็นเรื่องของ symposium symposium เป็นเรื่องวิชาการดังนั้นนักวิจัยของสตงแต่ละประเทศต่างๆ หรือการพัฒนาของสำนักพัฒนาหรือศูนย์วิจัยของประเทศต่างๆ ที่มีการศึกษามาเนี่ยก็จะให้เวทีนี้นะครับมานำเสนอผลการวิจัยมาเสนอผลงานทางวิชาการว่าในการตรวจสอบเชิง investigative หรือการเชิงสืบสวนการตรวจสอบในเชิงของ performance audit เนี่ยทิศทางจะต้องทำยังไงบ้าง มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยบ้าง เราจะพัฒนาองค์กรอย่างไรบ้าง อันนี้จะเปิดเป็นเวทีกว้างในเชิงวิชาการ เพื่อให้ทุกประเทศได้นำมาเสนอ ซึ่งตรงนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ เราก็จะได้เห็นได้ทราบว่าในวิชาการต่างๆ ที่มีการคิดค้นในกลุ่มประเทศเอเชียเนี่ยมันมีอะไรบ้างและอะไรบ้าง ซึ่งเป็นหน้าที่ของ Governing Board เหมือนกันที่จะดูว่าอะไรควรจะเป็นสาระสำคัญที่ต้องมาดำเนินการต่อไปนะครับในอนาคต อันนี้ก็ต้องถือว่าในการประชุมแต่ละครั้งจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับว่ามีสามส่วนสำคัญสำคัญ นอกจากนั้นก็จะเป็นการประชุมแต่ละปีแต่ละปีนั้นจะเป็นย่อยๆไปในแต่ละประเภทแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแยกออกไปสิ่งแวดล้อมบ้างเรื่องการตรวจสอบเรื่องของ infrastructure บ้างอะไรต่างๆบ้างหรือ เอส ดี จี บ้าง อันนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่แยกย่อยลงไปครับผม
ค่ะ ในการประชุมแต่ละครั้งอะนะคะ ก็จะมีปฏิญญา เช่นปฏิญญามอสโกอะค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยของสตงในการประชุมครั้งนี้มีปฏิญญากรุงเทพใช่ไหมคะ แล้วปฏิญญากรุงเทพนี่จะมีประเด็นเนื้อหายังไง
ครับผม
สำคัญยังไงคะ
เรื่องของปฏิญญาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยถ้าใครที่อยู่ในแวดวงของการตรวจแผ่นดินเนี่ยเราจะมีปฏิญญาลิมาซึ่งเป็นเหมือนปฏิญญาแรกในการประชุม
ค่ะ
อันนี้คือที่เปรูนะครับในการประชุมองค์กรตรวจเงินแผ่นดินนานาชาติ ซึ่งพอพูดถึงปฏิญญาก็จะมีรายละเอียดของมาตรฐานรายละเอียดของทิศทางต่างๆมา ต่อจากนั้นมาเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้มีการยอมรับในการที่จะมาทำปฏิญญากันทุกๆครั้งที่มีการประชุมก็จะมีเป็นข้างๆไปนะครับแต่ระยะหลังมาเนี่ยนะครับไอ้ตัวคำว่าปฏิญญาในแต่ละครั้งเนี่ยมักจะเป็นเป็นประเด็นที่ให้ประเทศเจ้าภาพคิดว่าในแนวทางในตอนที่ตัวเองจะเป็นประธานหรืออยู่ในวาระต่างๆเนี่ยจะมีทิศทางอย่างไร ก็จะพยายามที่จะหารือกับประเทศสมาชิกแล้วก็ทำมันขึ้นมานะครับอย่างปฏิญญามอสโกเนี่ยของรัสเซียก็จะเป็นประธานของอินโตไซเขาก็จะทำออกมาว่าทิศทางของการตรวจเงินแผ่นดินในระดับนานาชาติอยู่ทั้งโลกเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างครั้งที่แล้วเวียดนามเป็นประธานเขาก็จะมี
ค่ะ
Hanoi Declaration ก็คือทิศทางช่วงที่เขาเป็นประธานจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับของ
ค่ะ
ปฏิญญากรุงเทพเราก็ทำเหมือนกันก็ถือว่าเป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์ละที่ครั้งหนึ่งที่เราเป็นประธานนะครับ ASOSAI แล้วก็กำหนดทิศทางในการทำงานร่วมกันของสตงในภูมิภาคเอเชียในช่วงที่เราได้เป็นประธานนะครับส่วน ในเนื้อหาสาระเนี่ยนะครับก็มีการหารือกันไม่เฉพาะสตงประเทศไทยประเทศเดียวนะที่จะกำหนดได้ก็จะหารือกันทางฝ่ายเลขาคือสตงจีนประธานเมื่อครั้งที่แล้วคือเวียดนามก็ได้หารือกันเมื่อร่างมันขึ้นมานะครับเราก็ดูทิศทางของสัญญามอสโกซึ่งเป็นทิศทางของสตงทั่วโลกนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างก็สรุปกันมาอยู่ในสี่ประการด้วยกันว่าในในปฏิญญาในการประชุม
ค่ะ
ASOSAI Assembly ในประเทศไทยในครั้งนี้เนี่ยควรจะกำหนดเป็น Bangkok Declaration ก็คือปริญญากรุงเทพว่ามันควรจะมีสาระสำคัญอะไรบ้างนะครับประการแรกก็คือเป็นเรื่องปกติที่องค์กรตรวจเงินก็ต้องพูดถึง Good Governance เรื่องของสร้างธรรมาภิบาลนะครับวรรณยุกต์ Next Normal มันจะเป็นอย่างไรนะครับประการที่สองเป็นเรื่องของการดูถึงความยั่งยืนการพัฒนาประเทศที่ยั่งยืนซึ่งมันก็มีการ Sustainable Development Goals ของนานาชาติที่ออกมา สิบเจ็ด ประการนะฮะการพัฒนาประเทศที่ยั่งยืนต้องมีอะไรบ้างแต่ละด้านเพราะฉะนั้นก็ให้ความสำคัญกับการติดตามตรวจสอบหรือว่าไอ้ผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นมันจะเป็นอย่างไรมันคือความยั่งยืนของของโลกต่อไปนะครับประการที่สามแน่นอนเราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับช่วงนี้เป็นยุคที่
ค่ะ
Digital Disruption ก็คือเข้ามาสู่กระบวนการของการดำรงชีวิตการทำงานทุกๆอย่างเพราะฉะนั้นการนำเทคโนโลยีชั้นสูงมาใช้ในการตรวจสอบในหน่วยงานภาครัฐควรจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็ทิศทางที่สำคัญของโลกนะครับประการที่สี่นะฮะอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะฮะเมื่อมีสถานการณ์ภัยพิบัติหรือโรคระบาดเข้ามาการปรับตัวขององค์กรตรวจเงินแผ่นดินในเอเชียเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้เราก็ดูทิศทางมาหลายอย่างว่ามันควรจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็เอามาเป็นแนวทางซึ่งต้องเรียนว่าในปฏิญญามอสโกเนี่ยเขาพูดถึงบทบาทของสตงคือถ้าพูดถึงสตงหรือ S A I Supreme Audit Institution เนี่ยก็จะพูดเรื่องของ
ค่ะ
Audit ใช่ไหมฮะใน ทิศทางปฏิญญามอสโกเนี่ยเขาเน้นบทบาทอีกประการหนึ่งคือเป็นเรื่องของ advisory role ก็คือการเป็นที่ปรึกษามันความสำคัญของการดูว่าเงินแผ่นดินมันถูกใช้จ่ายไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายและได้ผลไม่ได้ผลเนี่ยการตรวจสอบแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอมันต้องมีบทบาทของทำให้ถูกตั้งต้นก็คือแนะนำฉะนั้นก็จะเลยเป็นบทบาทขององค์กรตรวจเงินแผ่นดินนะครับอีกส่วนก็คือในสภาพของการทำงานอยู่ในปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ผมพูดถึง Digital Disruption เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆหรือแม้กระทั่งโครงการต่างๆของหน่วยรับตรวจต่างๆมันคือมีความซับซ้อนมันมีความยุ่งยากเพราะฉะนั้นเขาก็เรียกเป็นตัวย่อว่าเป็น Triple A ก็คือ A สามตัวมี Audit มี Advisory มีเรื่องของ Advanced ในเทคโนโลยีต่างๆที่จะเข้ามาใช้การตรวจสอบอันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่ต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยสตง ไทยสตงในเอเชียจะเดินทางไปในทิศทางแบบนี้ครับผม
ค่ะท่านผู้ว่าคะจากความคิดเดิมๆที่หน่วยรับตรวจของสตงนะคะเคยมองสตงว่าเป็นผู้ตรวจสอบความผิดพลาดในการใช้เงินจนอาจจะมองว่าเป็นคนจับผิดจนกระทั่งสตงก็มีการ
ครับ ครับ
rebranding ตัวเองนะกลายเป็นว่าเป็นผู้ที่แนะนำเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับคุณในการที่คุณจะใช้จ่ายเงินให้ถูกต้องและในอนาคตล่ะคะทิศทางการตรวจเงินแผ่นดินในวิถีใหม่ๆจะเป็นยังไงต่อไปคะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ คือในวิถีใหม่ๆเนี่ยนะครับบทบาทเหล่านี้ยังคงอยู่ต่อไปนะครับทั้งเรื่องของ
ค่ะ
audit เนี่ยคงละทิ้งไม่ได้คือเป็นบทบาทหลักของการทำงานขององค์กรตรวจเงินแผ่นดินนะครับไอ้บทบาทเรื่องของ advisory role เนี่ยนั่นคือสิ่งที่มันเริ่มมาสักระยะหนึ่งแล้วไม่ใช่ไม่จะเริ่มในช่วงนี้แต่ว่าไอ้การให้คำแนะนำหรือเป็นบทที่ปรึกษาเนี่ยจะออกมารูปแบบใดซึ่งในหลักการแล้วเนี่ยเขาบอกว่าการให้คำแนะนำมันจะเกิดการทำงานที่ถูกต้องตั้งแต่เริ่มต้นไม่ต้องมาตรวจสอบแล้วพบแล้วแก้ไขนะฮะมันจะทำให้ประเทศนั้นเดินไปอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นจะไม่มีความผิดพลาดนั้นตัวชี้วัดของความสำเร็จของการทำหน้าที่ขององค์กรตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยมันไม่ใช่การเข้าไปดำเนินการแล้วพบข้อบกพร่องข้อตรวจพบที่เยอะขึ้นเยอะขึ้นอันนั้นคือไม่ใช่สิ่งที่องค์กรตรวจเงินแผ่นดินในปัจจุบันต้องการบทบาทอย่างนี้คือทั้งองค์กรตรวจเงินแผ่นดินกับตัวหน่วยรับตรวจต้องร่วมมือกันทำงานมันจะไม่ได้อยู่คนละฝั่งแล้วมันต้องต้องร่วมมือกันทำงานถ้าสงสัยปุ๊บถามถามเราตอบเอาให้แนะนำให้ทำให้ถูกต้องมันจะเป็นบทบาทนี้ต่อไปในอนาคต
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ไอ้เทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยในการทำงานเนี่ยจะทำให้ทางสตงเนี่ยทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นมีข้อมูลในเชิงปริมาณที่จะวิเคราะห์ให้เห็นทิศทางให้เห็นผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็สามารถวางแผนป้องกันหรือวางแผนการทำงานได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นครับอันนี้ก็จะเป็นบทบาทต่อไปในอนาคตแล้วก็ความเป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาใช้ในยุคดิจิทัลเนี่ยมันมีเครื่องไม้เครื่องมือมันมีโปรแกรมมันมีอะไรต่างๆเข้ามาช่วยในการทำงานเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็น Machine Learning หรือโปรแกรมอื่นๆที่เข้ามาทำให้เราทำงานในเชิงที่เป็นภาพแมกโครได้มากขึ้นแต่เดิมเราจะเห็นการตรวจสอบที่อบตนู่นอบตนี้เรื่องนี้เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องๆไปแต่ต่อไปข้างหน้าเนี่ยเมื่อเราจะทำข้อมูลที่เป็น Big Data เป็น Data ในการทำงานของเราแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราวิเคราะห์ในภาพรวมและให้ข้อเสนอที่เป็นประโยชน์ต่อรัฐบาลในการใช้จ่ายเงินได้มากขึ้นครับ
ค่ะและอีกไม่กี่วันเนี่ยนะคะก็จะถึงวันเกิดของสตงแล้วค่ะทิ้งท้ายในเรื่องของวันคล้ายวันสถาปนาสตงตอนนี้จะอายุครบหนึ่งร้อยหกปีค่ะ
ครับ ครับ อ่า ครับผมก็เนื่องจากปกติแล้วในวันครบรอบวันสถาปนานะครับวันที่สิบแปดกันยายนของทุกปีเราก็จะมีการทำบุญนะครับแล้วก็ มีกิจกรรมทั้งเชิงวิชาการกิจกรรมในการเชิญชวนหน่วยรับตรวจต่างๆเข้ามาทำบุญกันบ้างนะครับในให้กับมูลนิธิต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ในอนาคตเนี่ยแต่เนื่องจากปีนี้สถานการณ์โควิดแพร่ระบาดรุนแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็คงไม่สามารถที่จะจัดงานอย่างนั้นได้นะเราก็จะเป็นลักษณะการจัดงานในรูปแบบของ distancing ก็คืออยู่ภายใต้แนวทางการปฏิบัติของทางรัฐบาลนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะเราก็ไม่ได้ทิ้งในภารกิจที่เราเคยทำมาไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการเชิงวิชาการคือเราก็เปลี่ยนรูปแบบจากที่เป็นบอร์ดนิทรรศการหรือการจัดงานในสถานที่ต่างๆมาอยู่ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับก็จะสื่อสารหรือส่งผ่านไปยังประชาชนและหน่วยงานต่างๆได้รับทราบแวดวงวิชาการหรือแม้กระทั่งอย่างที่เราได้คุยกันมาว่าทิศทางการตรวจสอบในอนาคตมันจะเป็นยังไงหรือว่าสตงไทยกำลังจะทำอะไรบ้างนะครับให้ทางส่วนราชการนะเรามีหนังสือเชิญชวนในส่วนราชการได้เข้ามาดูผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็รวมถึงประชาชนด้วยนะครับเราจะผ่านส่งผ่านไปทางสื่อต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นการครบรอบวันสถาปนาของเราในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับปีนี้ หนึ่งร้อยหก ปีอีกสองปีจะเป็นครบ หนึ่งร้อยแปด ปี หนึ่งร้อยแปด ปีนี้คือเก้ารอบ
ค่ะ เลขมงคล
เก้ารอบ อันนั้นเราก็เตรียมการแล้วฮะว่าในเก้ารอบเราก้าวหน้าไปถึงไหน
ค่ะ
เราจะก้าวต่อไปยังไงนะฮะอันนั้นคือสิ่งที่เรากำลังพัฒนาต่อเนื่องแล้วให้เห็นภาพว่าสตงไทยณวันที่หนึ่งร้อยแปดปีหรือเก้ารอบเนี่ยจะมีการพัฒนาการไปอย่างไรบ้างเราก็ค่อยพัฒนาและเตรียมการในการที่จะดำเนินการให้เกิดประโยชน์ในกับประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของเงินแผ่นดินนะครับให้เขาได้หมดกังวลหรือว่าได้ใช้ประโยชน์จากการใช้เงินแผ่นดินของเขาเองที่เสียภาษีมาเนี่ยฮะได้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆครับผม
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นความขลังค่ะ ของอายุของสตงในการที่จะทำให้เกิดความน่าเชื่อถือขึ้นมานะคะ
ครับ
ต่อไปบทบาทของสตงจะเป็นเพื่อนคู่คิดของท่านในการที่จะใช้งบประมาณให้เกิดความคุ้มค่า และเราจะทำถูกให้เป็นนิสัย เราจะไม่ใช่เป็นการตรวจสอบและการจับผิดอีกต่อไป
ครับผม ต้อง
นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผม
ท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ท่านประจักษ์บุญยังนะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ฟังคะ สามารถที่จะติดตามรับฟังรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงได้ ทั้งในส่วนของวิทยุรัฐสภานะคะ รวมไปถึงช่องทางของสตงค่ะ เราสามารถฟัง Facebook Live ได้ใช่ไหมคะ คุณรัตตินุชคะ
ได้ค่ะ โดยจะเริ่มเป็นตอนแรกนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ ทาง Facebook ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ เวลา สามทุ่มนะคะ ถึง สามทุ่มครึ่งเวลาเดียวกันกับที่ออกทางสถานีวิทยุค่ะ
ค่ะ เข้าไปที่ Facebook Fanpage พิมพ์ว่า
สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ
ค่ะ ก็สามารถที่จะไปคลิกฟังรายการได้เลยนะคะ รวมไปถึงถ้าสมมุติว่าท่านอยากติดตามรับฟังรายการย้อนหลัง ช่องทางของ เพจ Facebook มีให้คุณผู้ฟังติดตามได้ และก็ช่องทางของ YouTube Channel ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คุณผู้ฟังสามารถติดตามได้นะคะ รวมไปถึงใครอยากจะทราบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของสตง เว็บไซต์สตง
ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ออดิท ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ติดตามกันได้นะคะ
ค่ะ และวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงนะคะ ท่านประจักษ์บุญยัง ท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน คุณรัตตินุชรักธรรม และดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญ ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง ทุกวันพฤหัสบดี เป็นประจำทุกสัปดาห์